สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่โลกแห่งความเชื่อและความมหัศจรรย์ของหมอวาส Amazing Tarot นะคะ สวัสดีทุกท่านค่ะ วันนี้นะคะหมอวาดจะมาดูดวงนักษัตรนะคะ 1 ปีทำ1ครั้งครอบคลุม 12 เดือนนะคะ และเป็นการดูดวงแบบภาพรวมมิได้นำดวงใครมาตั้ง วันนี้เราจะดูดวงคนเกิดปีนักษัตรกุลหมูนะคะ นักษัตรกุลหมูปี 2564 ช่วงยกย้ายปีเข้าสู่ปี 64 เป็นอย่างไรบ้างหมูรู้กันไหมคะ นักษัตรหมูรู้กันไหมเอ่ยว่าปี 64 นี้เป็นปีประจำปีของเขาคือนักษัตรฉลู ดังนั้นหมูเราจะไปกดออดเข้าสู่ปีฉลูแล้วนะคะ กดออดกดเข้าบ้านเขา เพราะฉะนั้นถ้าเราทำบุญตรงดวงนักษัตรกุลของเรานะคะ ตรงดวงนักษัตรกุลมันยิ่งส่งเสริมดวงของเรา และไปสนับสนุนดวงของเราในปีของ 64 ให้มันเป็นสิริมงคลตั้งแต่ต้นปี ทุกคนจะมีปัญหาหมดแต่บุญพาวาสนานำส่ง ทุกอย่างบางครั้งก็ปัดเป่าด้วยบุญกุศลนั่นเองนะคะ หมอว่าอยากจะบอกทุกท่านค่ะว่าคนที่เกิดปีนักษัตรกุลหรือหมูนั้น อาจจะเขาเรียกว่าอาจจะมีเกิดขึ้นตามคลิปที่หมอว่าพยากรณ์ในคลิปนี้หรือไม่เกิดเลยก็ได้ หรือว่าเกิดบางส่วน เพราะว่า ชาวนักษัตรกุลหมูจะมีความแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงคือวันเกิดนะคะ ลัคนา อายุ เพศ รวมถึงบุญกุศลหนุนดวงชะตาแต่ละคนไม่เหมือนกันแทบจะ 100% เราทำบุญมาไม่เหมือนกันหรอกค่ะ เพราะวัยเราเด็กมาดูคลิปนี้ผู้ใหญ่ดูคลิปนี้การทำบุญสะสมบารมีก็ไม่เหมือนกัน ดังนั้นฟังไว้เป็นแนวทางรู้เท่าทันดวงชะตาดีที่สุดค่ะนะคะ ชาวนักษัตรกุลหมูนะคะ ประจำปี 2564 เข้าสู่ปีฉลูเต็มปีนะคะ กุลจะเป็นอย่างไรบ้างแหมจะบอกเลยว่าช่วงของครึ่งปีแรกนะคะ ประมาณว่า 3 เดือนแรกนะ 3 เดือนแรกจะเป็นเดือนที่ดวงของคุณจะมีมุมมองเรื่องพลิกวิกฤตเป็นโอกาส ในการทำธุรกิจอะไรก็ตามแต่คุณจะเห็นลู่ทางในบางดวงชะตาบางวาสนาของชาว ปีกุลหมูนะคะ จะมองเห็นในเรื่องของ โชคชะตานำพาว่า เอ๊ะ เราควรจะทำบุญแบบไหนดีนะคะ เราควรจะ ทำยังไงดีเท่าดวงของเรามันถึงจะดี หรือว่าเราจะทำธุรกิจแบบไหนดีในวิกฤตแบบนี้ เพราะฉะนั้นคนปีกุลหมูดวงของคุณจะมีหัวการค้าเกิดขึ้นตั้งแต่ต้นปีนะคะ ตั้งแต่เดือน 1 เดือน 2 เดือน 3 3 เดือนนี้เป็นเดือนที่มกราคมกุมภามีนาคนนักษัตรกุลหมูจะมีวิสัยทัศน์ในเรื่องของการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสทำธุรกิจการค้าอะไรสอดคล้องกับธุรกิจที่เกิดขึ้นนะคะ รวมถึงบางดวงชะตามีเกณฑ์ก็อาจจะเริ่มกระโดดเข้าสู่เพจ Facebook สร้างเพจขึ้นมาใหม่เกี่ยวกับเรื่องของช่องทางการหาเงิน ช่องทางการสอนพิเศษหรืออะไรต่างๆนานาปีกุลหมูจะค่อนข้างพลิกแพลงตัวเองได้ดี ช่วงกุมภาเป็นช่วงที่ ดวงของชาวกุลหมูเนี่ยเป็นดวงที่ดีมากๆไม่ว่าคุณจะทำงานบริษัทฝรั่งเขาก็เมตตาค่อนข้างมีผู้หลักผู้ใหญ่เพศชายให้การอุปถัมภ์ที่ดีทำงานอะไรเข้าตากรรมการนะคะรวมถึงชาวกุลหมูในช่วงมกราคมกุมภามีนาถ้าคุณทำเว็บไซต์เป็นยูทูบเบอร์ทำอะไรก็ตามแต่แล้วหนึ่งคุณขยันนะคุณขยันคุณมีวิสัยทัศน์ที่ดีคุณ มีความ เขาเรียกว่ามีความโดดเด่นนะดวงคุณจะขึ้นมากๆเลยดังนั้นทุกวิกฤตปีหมูจะรอด ปีนักษัตรอื่นต้องระวังเขาอาจจะเครียดอย่างสมมติโควิดเข้ามาเนี่ยปีกุลหมูเนี่ยเขาจะรู้แล้วเขาควรจะทำอะไรเพื่อที่จะสร้างช่องทางสร้างรายได้สร้างเพจสร้าง Facebook อะไรขึ้นมาดังนั้นจะเป็นลักษณะแบบนี้มันขึ้นอยู่กับบุญนำพาด้วยนะคะชี้ทางให้กับเราเพราะฉะนั้นหมั่นสะสมบุญเดี๋ยวหมอว่าจะบอกวิธีการทำบุญเสริมนักษัตรตัวเองทำบุญทุกอย่างดีหมดแต่ถ้าทำบุญสมพงกับนักษัตรกุลหมูและเข้าสู่ปี64ด้วยนั้นไม่ปะทะกับฉลูแล้วด้วยมันจะยิ่งส่งผลคูณ2เข้าไปอีกในเรื่องของโชคและสิริมงคลนะคะทีนี้พอเข้าเดือน3เดือน4จะเป็นเดือนแห่งการศึกษาหาความรู้คุณอาจจะ ชาวนักษัตรกุลหมูอาจจะโฟกัสในเรื่องของการไปโรงเรียนต่างๆเสริมไอเดียสร้างเม็ดเงินเกิดขึ้นหรือว่าศึกษาเรื่องหุ้นศึกษาเรื่องของการออมทองหรือคือจะทำอะไรให้มันเป็นมูลค่าหมดละค่ะหรืออยู่ดีๆก็ลงไปทุนไปเรียนเพื่อที่จะออกมาเรียนทำขนมเพื่อที่จะมาขายขนมก็จะเกิดขึ้นจากนักษัตรหมูด้วยนะคะทีนี้ คนปีหมูนะคะ ถ้าดวงบางดวงชะตาจะมีเกณฑ์คลอดลูกคลอดบุตรในเดือน3ด้วยนะคะทีนี้พอเข้าเดือน4นะคะคนปีหมูจะเป็นคนที่อยู่ดีๆความคิดแล้วก็นิสัยตัวเองอยู่ดีๆก็อยากอยู่ในโลกโหมดส่วนตัวศึกษาหาความรู้ตัดโลกภายนอกทิ้งอยากอยู่อยากมีชีวิตคนเดียวอยากทำอะไรสมถะเกิดขึ้นในชีวิตพอรู้สึกว่ามันเต็มที่เต็มกลืนแข่งขันเพราะฉะนั้นถ้าดวงของคุณดีมันก็จะพีคขึ้นพีคขึ้นเป็นบันไดที่ก้าวขึ้นไปแต่ถ้าคุณทำเต็มที่แล้วคุณอย่าลืมนะว่าบางวาสนาของคนปีกุลไม่เหมือนกันคุณทำเต็มที่แล้วแต่แหม เทวดาไม่อุ้มสมเลยโชคไม่สนับสนุนคุณเลยคุณก็เริ่มมีการนอยได้ในช่วงของเดือน4เพราะฉะนั้นทำให้สุดจะหยุดที่แบบจะลงเอยแบบไหนอย่าเพิ่งไปสนใจแต่ทำให้สุดตั้งแต่ต้นปีเพราะจังหวะนั้นคือจังหวะที่ดีมันสมพงษ์มันสนับสนุนแต่พอเข้าเดือน4ใจมันถอดนะคะแต่ถ้าคุณทำมาดีอยู่แล้วถึงแม้คุณจะแบบนิ่งขึ้นแต่ธุรกิจมันก็จะไหลไปนะคะการเงินนะคะจะมีรายได้ใหม่ๆเกิดขึ้นนิดๆหน่อยๆช่องทางเพิ่มขึ้นอยู่แล้วความรักนะคะไม่ค่อยเน้นเด่นเท่าไหร่ในช่วงครึ่งปีแรกการเงินระวังสะดุดนะคะในช่วงของเดือน5เดือน6การเงินสะดุดเพราะมีคนมาหยิบยืมคุณสะดุดเพราะว่ามีบริวารสร้างความเดือดร้อนต้องไปชดใช้ให้เขา หรือว่าเสียค่าในเรื่องของรถเฉี่ยวรถชนอันนี้มีโอกาสเกิดขึ้น เจ็บป่วย หรือว่ามีกระทั่งบางดวงชะตา มีคนเสียในบ้าน อาจจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บ หรือว่าจะเป็นเรื่องของอุบัติเหตุ หรือว่าจะเป็นเรื่องของการป่วย บางดวงชะตาเท่านั้นไม่ได้เหมารวมนะคะ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังการเงินที่มีช่องทางการให้มันออกไปออกไปตลอดเวลา ระมัดระวังเรื่องของคน ระมัดระวังอย่าหูเบา อย่าเชื่อคนง่าย และอย่าไว้ใจใคร ช่วงประมาณเดือน 5 เดือน 6 เดือน 7 เดือน 8 ต้องระมัดระวังค่ะ อย่าไว้ใจคนเด็ดขาดเลย ช่วงเดือน 7 นะคะ ดวงของคุณมีเกณฑ์ได้ทำบุญสุนทาน บริจาคทาน และดวงของคุณนะคะ ครึ่งปีหลัง หรือว่าเอาทั้งปีเลยก็ได้ ถ้าคุณทำบุญเกี่ยวกับคนเจ็บคนป่วยคนตาย โรงศพ ศพไร้ญาติ ศพที่เป็นสาธารณประโยชน์ ใครมางานมีงานล้างป่าช้า หรือว่ามีการทำนุบำรุงเมรุต่างๆอะไรเนี่ยนะคะ หรือว่าการสร้างโรงเย็น หรือว่าการทำบุญกับอาจารย์ใหญ่ครูใหญ่ของโรงพยาบาลใหญ่ๆนะคะ ขอให้คุณมีส่วนร่วมในการสมทบทุน บริจาคสนับสนุน จะ100 200อะไรก็ตามแต่แก้เคล็ดดวงชะตาของคุณจะเป็นสิ่งที่ดีค่ะ จะเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะคะ พอเข้าเดือน 10นะคะ เดือน 10เดือน 9 แล้วกัน เดือน 9 นะคะ จะเป็นเดือนที่ดีที่สุดในช่วงครึ่งปีหลัง เดือน 9 กับเดือน 12 เดือน 9 เดือน 10 เดือน 12 จะเป็นช่วงที่ดีนะคะ เดือน 12 ดีมากเลย คุณคือปิดหัวปิดท้ายเลยอะไพ่เดทกับไพ่พระ คุณมีเกณฑ์ริเริ่มอะไรใหม่ๆ และคุณมีเกณฑ์เข้าใจในสิ่งที่คุณลงมือทำตั้งแต่ต้นปีนะคะ นี่คือภาพรวม เพราะฉะนั้นคนปีกุนหมูมีแนวโน้ม มีพลิกวิกฤตเป็นโอกาส มีเกณฑ์ทำอะไรใหม่ๆ และทุกอย่างมันจะกลั่นกรองเป็นผลลัพธ์ ซึ่งไม่มีใครแย่งไปจากคุณได้เลย มันเขาเรียกว่าประสบการณ์ คนปีกุนจะได้ในช่วงปลายปี เข้าใจและเข้าถึง และปรับเปลี่ยนมุมมองของตัวเองใช้ชีวิต แล้วก็วางแผนธุรกิจได้ดีขึ้น เพราะว่าทุกอย่างมันเหมือนการเรียนรู้ แล้วคนปีกุนจะตกผลึกได้นะคะ ในช่วงของเดือน 8 นะคะ เดือน 9 เดือน 9 เดือน 9 นะคะ ปีกุนมีดวงที่ได้พบปะผู้หลักผู้ใหญ่ เพศหญิงจะให้การอุปถัมภ์ค้ำจุนที่ดีนะคะ รวมถึงใครที่แต่งงานแล้ว มีคู่รักอยู่ หรือว่ามีภรรยารอคอยบุตร เดือนนี้ก็เป็นเดือนที่คุณอาจจะสมหวังเรื่องของการตั้งครรภ์มีน้องได้ด้วยนะคะ เดือน 10 10 10 11 12 นะคะ เดือน 10 ละกัน เดือน 10 ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพ ไม่ว่าเรื่องของการแอดมิด การทำศัลยกรรม การขูดหินปูน การทำอะไรที่ทำให้ตัวเองเจ็บเจ็บป่วยป่วย หรือการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ การเล่นกีฬาแล้วพลิกปวดเมื่อยกล้ามเนื้อจะเป็นเรื่องของสุขภาพล้วนๆ ต้องระมัดระวังนะคะ พอเข้า10 10 11 12 จะเป็นจังหวะชีวิตที่คุณจะ ดีขึ้น คุณจะมีเกณฑ์ได้เดินทางใหญ่ไปได้ไหว้พระเกจิอาจารย์ดังในช่วงเดือน 11 12 หรือไปโบราณสถานเก่า หรือไปวัดเก่าที่มีชื่อเสียงไปไหว้ไปขอพรเป็นสิริมงคลปลายปีจะเกิดขึ้นกับดวงของชะตาของคุณ เพราะฉะนั้นบอกไว้ก่อนดวงคุณไม่ได้แบบว่าแย่หลายเดือนดีนิดหน่อยแล้วก็แย่ไม่ใช่ ดวงของคุณเขาเรียกว่ามันจะกลมกลืนทั้งมีอุปสรรคมีอะไรต่างๆนานา มันคือชีวิตคนปีกุนจะเป็นลักษณะแบบนี้ การทำบุญบอกแล้วเมื่อกี้พูดไปแล้ว แล้วก็มีการไหว้พระใหญ่บอกไปแล้วดีที่สุด เรามาดูซิว่าเขาจะเสริมอะไรให้กับดวงชะตาในไพ่กองที่ 3 กันบ้าง อันนี้เป็นกองในเรื่องของ การทำบุญสุนทานนะคะ เขาเรียกว่าการไหว้ท้าวเวสสุวรรณนะคะ ปีนี้นะคะ คนที่เกิดปีกุนหมูนะคะ มีเกณฑ์นะคะ ได้ไหว้ท้าวเวสสุวรรณนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปัดเป่าเคราะห์ร้าย ปัดเป่าสิ่งที่มันไม่ดี อย่าให้เข้ามาไหว้ต้นปีดีที่สุดนะคะ ไหว้ต้นปีดีที่สุดคุ้มครอง อธิษฐานดีๆ ขอให้คุ้มครองดวงชะตาของเรา ขอให้ท่านปัดเป่าสิ่งที่เป็นอุปสรรคในชีวิต อะไรที่คนที่คิดไม่ดี คิดปองร้ายอะไรกับเรา ขอให้แพ้ภัยตัวเอง คุณสามารถอธิษฐานขอพรกับท้าวเวสสุวรรณได้เลยนะคะ และใครก็ตามที่บูชาท้าวเวสสุวรรณอยู่ มีองค์ท่านอยู่ในสร้อยคอ หรือว่ามีองค์ท่านอยู่ที่บ้าน ขอให้ปัดฝุ่นหรือว่าเช็ดถูให้สะอาดนะคะ และขอพรท่านได้เช่นเดียวกัน ไม่จำเป็นต้องไปที่วัดด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องไพ่ของพลังงานนะคะ ไพ่ของพลังงานนะคะ หมอว่าจะหยิบตรงกองกลางนะคะ ไพ่ของพลังงาน walking away นะคะ นั่นหมายความว่าดวงของคุณเนี่ยมันเป็นจุดที่คุณสามารถ เขาเรียกว่าสร้างพลังด้วยตัวของตัวเองได้ ไม่ว่าจะเจออุปสรรคอะไรคุณก็สามารถเปลี่ยนวิกฤต มีมุมมองใหม่ๆพลิกมันออกมาได้ แล้วคุณก็จะผ่านไปได้ มันก็เหมือนชีวิตคุณช่วงหนึ่งเท่านั้นเอง ไม่จำเป็นที่ต้องกังวลมากมายนักในปีนี้นะคะ walking away ไปตามแนวทางไปตามลู่ทางของคุณไม่ต้องสนใครนะคะ ไปตามวิถีชีวิตของคุณ แล้วคุณจะพบกับความสำเร็จ แล้วคุณจะมีความสุขในรูปแบบของคุณนะคะ เรามาดูไพ่สรุปกันนะคะ สรุปดวงของคนปีกุนหมูนะคะ ไพ่ใบแรกรักใสๆหมอว่าไม่ได้พูดถึงเรื่องของความรักเลย เพราะฉะนั้นรักของคุณมีโอกาสเกิดขึ้นอยู่แล้วนะคะ แต่อย่างที่บอกดวงของคุณไปเด่นเรื่องของงานกับเงิน นั่นหมายความว่าต้องจัดการในเรื่องของระบบงานกับระบบเงินให้ดี เรื่องของคนที่มา แล้วก็เรื่องของบุตรบริวารหรือคนลูกน้องลูกจ้าง เพื่อนในที่ทำงานอาจนำพาความเดือดร้อน แต่ความรักของคุณมันจะมีบางดวงชะตาจะมีเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่ๆในเดือนนี้ด้วยนะคะ ในปี 2564 นะคะ นางงามค่ะนะคะ ชีวิตของคุณจะเข้าใจตัวคุณใครมีเป้าหมายอยากเดินสาย ใครมีเป้าหมายอยากเปิดธุรกิจใหม่ๆ ใครมีเป้าหมายในเรื่องของการเป็นครูสอนพิเศษ ใครมีเป้าหมายพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสตั้งแต่ต้นปีนะคะ มันจะส่งผลในทิศทางที่ดีค่ะ ทุกอย่างมันจะมาจากความสามารถของคนปีกุนหมูเท่านั้นนะ คุณพึ่งใครลำบาก มันต้องมาจากวิสัยทัศน์ของคุณล้วนๆ และไพ่ใบสุดท้าย ผู้ใหญ่ใจดี ช่วงครึ่งปีแรกหมอว่ายบอกแล้วช่วงกุมภาผู้หลักผู้ใหญ่เพศชายให้การอุปถัมภ์นายฝรั่งมังค่าให้การอุปถัมภ์พอครึ่งปีหลังจะเป็นแม่เราเป็นย่าเป็นยายเป็นพี่สาวเป็นเพศหญิงที่มีวัยวุฒิสูงกว่าแม้กระทั่งเป็นเมียเราก็ได้ก็จะให้การอุปถัมภ์คุณจะมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามให้การอุปถัมภ์ที่ดีนะคะผู้ใหญ่ใจดีโชคดีค่ะคนปีกุลมีวิสัยทัศน์ที่ดีหมอวาดบอกแล้วถ้าคนฟังคลิปหมอวาดแล้วมองย้อนกลับไปหมอวาดเคยพูดในตำแหน่งแล้วว่าดูช่วงประมาณเดือน เดือน 9 จะเป็นเดือนที่ผู้หลักผู้ใหญ่มองเห็นถึงความขยันของคุณ มองเห็นถึงความก้าวหน้าของคุณ มองเห็นในสิ่งที่เป็นอดีตที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน ก็จะให้คำแนะนำดีๆอาจจะช่วยเหลือคุณได้ เพราะฉะนั้นหมอวาสบอกแล้วทุกอย่างขึ้นอยู่กับการกระทำเริ่มต้นตั้งแต่ต้นปี ปีหมูปีนี้เป็นปีที่ใช้ไหวพริบปฏิภาณเยอะค่ะ แล้วเอาตัวรอดได้ดีด้วยนะคะ และมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองด้วย ทำบุญตามที่หมอวาสบอก ทำไหว้พระท้าวเวสสุวรรณ ไหว้พระใหญ่ จะเป็นสิริมงคลมากมาย ไหว้แต่ต้นปีครอบคลุมไปจนถึงสิ้นปี 64 เลยนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับชาวปีกุนหมู ช่วยเผยแพร่ออกไปหรือว่าแชร์ออกไปทำให้คนปีกุนเพื่อนของเรานะคะหมูหมูเนี่ยเขาได้หมูหมูในปีหน้าแล้วรวมถึงใครก็ตามที่ทุกข์อยู่เฮ้ยมันจะมีจังหวะที่ดีนะมันจะมีผู้ใหญ่เมตตาอยู่นะมันมีวิธีการทำบุญที่เสริมนักษัตรของเราแบบเฉพาะเจาะจงอยู่นะเมื่อคุณแชร์มันออกไปเมื่อวันที่คุณเจอวิกฤตบางทีคุณอาจจะได้เคล็ดลับบางอย่างจากที่คนอื่นเขาแชร์มาโดยที่คุณไม่ได้ตั้งใจมันเป็นการขอบคุณในใจมันก็เป็นบุญเล็กๆน้อยๆไม่ว่าจะใช่ทางตรงหรือทางอ้อมหรือเราไม่รู้ก็ตามแต่มันเป็นสิ่งหนึ่งที่เราเผยแพร่ออกไปแล้วมันเป็นสิ่งที่ดีค่ะหมอว่าเชื่อว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์มากๆช่วยแชร์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้หมอว่าลาไปก่อนนะคะใครอยากดูดวงส่วนตัวทักถามนะคะสำหรับวันนี้ลาค่ะสวัสดีค่ะ